หลายวันแล้วไม่ได้มา ทุ่งนา อยากให้ได้ยินเสียงเขียดจะนา ไม่รู้จะเข้าไมค์หรือเปล่านะ เสียงเขียดจะนา เสียงแขดจะนาร้องแอบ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  <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดินลงไปหน่อย เดินลงไปแล้วมันจะหยุดร้องหรือเปล่า ไม่ต้องฟังบรรยายนะ ฟังเขียนเขียดจะนาร้อง อ้าว พอเดินลงมาแล้วเงียบ ตะกาตะกา ตะกา ตะกานี่ก็คือ เอ๊ะภาษาไทยเอิ้นว่าอีหยังตะกา ตะกาคือกันละมั้ง <laughs> บ่รู้ละ บ่รู้ภาษาไทยรู้แต่ภาษาลาว กากำลัง เบาๆดีกว่าเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเขียดจะนายมันฮ้อง อันนี้แปลง แปลงนาอยู่ในวัดนี่แหละ หลายคลิปก่อนหน้านั้นก็ เป็น อย่างแรงๆอยู่ ตอนนี้มีน้ำ นะ อุ้ยอู้ หน้าลมหน้าลม คือลมกันแค่น้องบัดนี้ นี่ถ้าโทรศัพท์ร่วงลงในตมเนี่ย <laughs> ให้ฟังเสียงเขียดจะนา เอ๊ะภาษาไทยเรียกเขียดอะไร แปลงกา สุดยอดมากชีวิต สุดยอดมากจริงๆชีวิต นึกถึงตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆเป็นเด็กๆไป นี่แหละไปถอนกล้า ชาวนาสมัยโบราณเนี่ย ตอนเช้าเนี่ย จะ ปักดำนา นะไถ โดยควาย แล้วก็มาช่วยกันดำ นะ ดำนานี่แหละ พอขึ้นกินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายแล้วก็ กินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายแล้ว นะก็ลงถอนกล้า ถอนกล้า ถอนกล้าได้สี่สิบห้าสิบมัด ร้อยมัด ก็แล้วแต่ครอบครัวนะครอบครัวใหญ่ๆหรือกล้าถอนง่ายหรือถอนยากด้วยนะ ยังมีด้วย กล้าถอนง่ายหรือถอนยากอีกถ้ากล้าถอนยากก็ ถอนไม่ค่อยได้ ท่านสุภโทเนี่ย เคยลำบากมากเรื่องถอนกล้านี่นะ เพราะว่า พอ ทำแปลงกล้าไว้เนี่ย น้ำมาท่วม ยังจำได้ดีเลยนะน้ำมาท่วม ทีนี้เราเด็กๆปสามปสี่นะ ย้ำมาปสามปสี่ก็อายุเก้าปีสิบปีเนี่ย พ่อให้ไปถอนกล้า เราเอาจอบนะเอาจอบเอาเสียม เพราะว่าน้ำมาท่วมปุ๊บเนี่ยดินทรายมันจะมาถมกล้า ประมาณ สองสาม นิ้วอะ ถอนไม่ขึ้นหรอกต้องเอาเสียมเอาจอบขุด ขุดแล้วก็เอา ต้นกล้านะ ไป ไปแช่น้ำให้ดินทรายมัน เปื่อยออกก่อน พอดินทรายเปื่อยออกเสร็จก็ ทีนี้ก็ได้กล้าวันหนึ่งไม่ได้ถึงสิบมัด หรือประมาณนั้นแหละโอ้ลำบากจริงๆลำบากตอนเด็กๆอายุขนาดนั้นนะอายุเก้าปีสิบปีนะก็รู้รู้อยู่ว่าลำบากนะแต่ว่า มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีของชีวิตนะ ได้ซึมซับเอา นะถ้าว่าเป็นความลำบากคนเมื่อก่อนนี้ก็ลำบากเหมือนเหมือนกันนะ คน รุ่นห้าสิบหกสิบปี นะชีวิตก็ไม่ อยู่ชนบทนี่ยังไงก็เป็น อาจจะเป็นชาวนาที่มีทุน หรือครอบครัวใหญ่หรือว่าครอบครัวเล็กๆอย่างท่านสุภโทก็อยู่ครอบครัวเล็กๆเป็นลูกคนโตของแม่อย่างนี้ใช่ไหม ก็ได้ช่วย พอจบปสี่เนี่ยอยากเรียนหนังสือ แต่ว่าไม่ได้เรียนเพราะลูกคนโตสมัยก่อนอยากเรียนอยากเรียน นะ เกือบเกือบได้เรียน <laughs> เกือบได้บวชเรียน แต่ว่า เหมือนกับว่าสงสารแม่ทำงาน ทำนาคนเดียวก็เลยเอาละไม่เรียนดีกว่า ก็ช่วยแม่ทำนา นะ ก็อยู่กับท้องนาอย่างนี้แหละ นะนานาสมัยโบราณนะ สมัยทุกวันนี้ ความจริงแล้วเสียงเขียดจะนาร้องเนี่ย ถ้าไม่ใช่นาอินทรีย์เนี่ย ถ้าเป็นนาที่ใช้ปุ๋ยเคมี ใช้ยา ฆ่าหญ้า หรือยา คุมหญ้านะถ้านาหวานเนี่ยส่วนมากก็ยาคุมหญ้า ยาฆ่าหญ้าก็มี นะ ไม่ได้ยินเสียงเขียดจะนาร้องอย่างนี้หรอกยืนยัน มันจะเอาเขียดจะนาที่ไหนมาร้องแล้วมันมันตายหมด แต่เนี่ย แหม เขียดบางตัวมันร้อง แหม คือมันพอลงมาทุ่งนานี้ทีไรก็นึกถึงนู่นแหละ นึกถึงชีวิตวัยเด็กๆแล้วก็มันเป็นธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ นะคันนาแล้วก็ให้ต้นไม้ขึ้น นกเต็มแหละเห็ดปวกก็เกิดตามคันนานี่แหละ หน้าเห็ดปวกขึ้นเนี่ยนะเกิดต้นมะพร้าวก็มี ให้มันอันนี้ไปนะ พอที่เราเยอะเราก็ไม่ ซีเรียสอะไรนักหนาว่าที่ต้อง ไปทำเกษตรอะไรหมดใช่ไหม ทำแปลงนาก็ชาวบ้านมาทำให้ นะเก็บข้าวไว้กิน แล้วตอนนี้เวลานี้ก็ยิ่งชัดเจนนะ อันนี้ก็เชื่อมโยงกับโลกปัจจุบันนี้ นะว่า คนที่มีอาหารเนี่ย นะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ เรียกว่า ปลอดภัยที่สุด เพราะว่าอาหารเนี่ยมันมีความจำเป็นต่อสิ่งมีชีวิตมาก เดี๋ยวนี้อาหารก็ราคาแพงมากนะน้ำมันแพง อาหารแพงนะประเทศที่ผลิตน้ำมันเองไม่ได้นี่แพงมาก แพงไม่พอนะ ไม่มีขายให้ด้วยบางประเทศ ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย น้ำมันราคาแพงมากไม่มีขายด้วย เพราะว่าเป็นประเทศที่ผลิตน้ำมันเองไม่ได้ นะ แต่ว่า ในประเทศนั้นก็มีอาหารนะ ข้อมูลล่าสุดเนี่ยอาตมาไป ดูข้อมูล ประเทศยุโรปประเทศอเมริกาเนี่ย เดือดร้อนหนักมากเรื่องอาหารเพราะว่า ว่าไปอเมริกาก็ คนอเมริกานะผลิตอาหารเองไม่เป็นโดยเฉพาะนี่แหละนี่ทำนาอย่างนี้ ทำแปลงนาอย่างประเทศไทยเราอย่างนี้นะเนี่ยเนี่ยอย่างเห็นเนี่ย มีแปลงนาแปลงเล็กๆห้าไร่สิบไร่ และทำข้าวใส่ยุ้งใส่ฉางไว้เองเนี่ยไม่มีไม่มี นะ พอ อาหารก็ เขาก็ขาย ค้าขายสินค้าใช่ไหมก็ซื้ออาหารเข้ามาหรืออาหารในประเทศตัวเอง เอาผลิตอาหารข้าวโพดข้าวสาลีข้าวอะไรต่างๆหรือทางยุโรปอย่างนี้ใช่ไหม และที่สำคัญอย่างหนึ่งคือ ประเทศ เอ่ยชื่ออย่างอเมริกาเนี่ย สินค้าส่งออกอย่างหนึ่งคืออาวุธ ส่งอาวุธขายแล้วซื้ออาหารมา ให้คนในประเทศตัวเองได้กิน บาปไหมล่ะ <laughs> อาตมาว่าบาปนะ นะ ตอนนี้ก็อย่างที่เห็น เอาละอันนั้นคือโลกโลก แต่ว่าประเทศไทยเราเนี่ย เป็นประเทศเกษตรกรรมเนี่ยอย่าไปคิดว่า ประเทศเราไม่เจริญนะ ใครคิดอย่างนั้นเนี่ยขอยืนยันว่าเข้าใจผิดมาก อาตมาไม่ต้องการความเจริญที่เป็นเรื่องของวัตถุอะไรมากมายนะ ว่าไป เอาละถ้ามันจะเจริญนะถนนหนทางสะดวก มีรถ นะขี่เองมีรถขับเองหรือว่า มีขนส่งมีทาง มีรถไฟมีเครื่องบินมีความสะดวกทั้งหมด ความไปมา ขนส่งนี่สะดวก หรือแม้แต่เนี่ยทางเครื่องมือโทรศัพท์อะไรเนี่ยสะดวก นะเน็ตอะไรสะดวก คือทุกสิ่งทุกอย่างทันสมัยหมดพูดง่ายๆแต่ว่า ชีวิตนะ ทันสมัยเหมือนกันนะ แล้วก็ต้องทันโลกด้วย นะต้องรู้เท่าทันโลกนะนี่คือเรื่องสำคัญมากนะ ทันสมัยทางวัตถุไม่เป็นไร อย่าให้สิ่งนั้นมัน เป็นแค่ความเจริญทางวัตถุจิตวิญญาณเราเนี่ย ก็ต้องเรียนรู้เท่าทัน มันจะเจริญอะไรขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่ชีวิตเรียบง่าย มีความสุขอยู่ตามท้องไร่ท้องนาเนี่ยนะ นะ มีคนอีสานมากมายหลายคนนะ ที่ลูกหลานเนี่ย เรียนแล้วก็ เข้าเมืองไปเลย หรือไปรับจ้างในโรงงาน พ่อแม่ทำนาคนละสามสิบห้าสิบไร่ นะลูกหลานก็ไปทำงานอยู่ในโรงงานปล่อยพ่อแม่ ทิ้งไว้ หรือมีนาห้าไร่สิบไร่ อาตมาก็มีหลานสาวนะไปทำงานอยู่โรงงานอยู่ในกรุงเทพ ก็มีนาไม่มาก พ่อแม่เขาก็มีนาห้าไร่สิบไร่ อาตมาเคยชวนบอกว่าเนี่ยนาห้าไร่สิบไร่โยม อย่างนาวัดนี่นะย้อนแสงหน่อยนะ นะอาตมาก็บอกหลานสาวว่า อหนูทำไมไม่ มาอยู่ นาล่ะ ทำ ทำข้าว ปลูกข้าว เขาบอกว่าเขานึกไม่ออกเลยว่าชีวิตเขาจะทำยังไง <laughs> โอ้โหเรา ก็ตอบเราอย่างนี้เราก็ไปไม่เป็น บอกว่านึกไม่ออกเลยว่าจะใช้ชีวิตยังไง <laughs> นะกับชีวิตที่ต้องมาอยู่เนี่ยท่ามกลางเสียงเขียดจะนาเนี่ย เอ๊ะแต่ทำไมเรารู้สึกว่าขออภัยนะ ภาษา ทำไมเรารู้สึกว่าเราอยู่ท่ามกลางบรรยากาศอย่างนี้ มันแสน เอ๊ะ โรแมนติกนี่มันใช้ใช้ได้แบบไหนอาตมาไม่ทราบนะมันโรแมนติก หรือมัน มันรู้สึกว่าโอ้ชีวิตเนี่ย ง่ายๆ เราเท้าเปล่าๆเนี่ยนะเดินลุยลงไปนี่ได้เราทำแปลงนาของเราให้เป็นอย่างนี้ ให้มันไร้สารพิษที่สุด อย่าให้มันมีสารเคมี เดี๋ยวนี้แปลงนาของญาติโยมเนี่ยส่วนหนึ่งเลยเนี่ย มันเต็มไปด้วยเคมี นะเดินลงไปทุ่งนาอยากฟังเสียงเขียดจะนาร้องอย่างนี้เนี่ย ไม่มีทางหรอก ไม่ได้ฟังเลยเงียบกิ๊บทุ่งนาน่ะเงียบกิ๊บ เพราะว่า ใช้สารเคมีในการเกษตรแล้วก็ สัตว์พวกนี้ตายหมด สูญพันธุ์ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตไม่ตายก็พิการ มีหกขาห้าขาไปนะกบเขียดเนี่ยจริงๆ ถามโยมโจรจันใด นะและหลายคนก็บอกว่าโอ้ถ้าไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ใช้ยาคุมหญ้าเนี่ย มันจะได้กินหรือข้าว เอ๊ะพูดออกมาได้เนาะ <laughs> ขอพูดคำอย่างนี้นะพูดออกมาได้ยังไงว่าจะได้กินไหมข้าว ก็นี่ดูสิท่านสุภโทถ่ายอยู่เนี่ย นะ ก็ได้กินนะ งาม เราผลิตปุ๋ยอินทรีย์ อาตมาไม่ได้ผลิตเองนะ อยู่อุบล โรงงานผลิตปุ๋ยอินทรีย์ขนาดใหญ่ ปุ๋ยเดี๋ยวนี้เนี่ยปุ๋ยเคมีราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทแบบสูตร สูตรสูตรอะไรของเขาไม่รู้หรอกอาตมาไม่เคยสนใจเลยปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีนะ ปุ๋ยอินทรีย์ก็ห้าร้อยขึ้น สาม ห้าร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยขึ้น ไปถึงพันนะปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์นะปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยคืออินทรีย์คือปุ๋ยที่ไม่มีเรื่องของ สารเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยทำจากอินทรีย์วัตถุ แต่ของเราที่ใส่เนี่ยแปลงกล้าเนี่ย ใส่นาเนี่ยนะเราใส่เหมือนกันนะ แต่ว่าปุ๋ยของเราเนี่ยตอนนี้ขายที่วัดนี่สองร้อยเจ็ดสิบบาท ดีมาก ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยนี่เนี่ยอยากจะเล่าให้ฟังเลยเนี่ย นาแปลงนี้เนี่ย สมัยก่อนเขาขายให้ประเมินออกมาแล้วไร่ละประมาณหมื่นกว่าบาท เดี๋ยวนี้ไร่ละเป็นแสนนะเนี่ยตรงนี้ ไร่ละหมื่นกว่าบาทเพราะว่า ปลูกข้าวข้าวไม่ขึ้น แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะเมื่อก่อนนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่เรา ทำคันนาใหญ่ๆเรา เมื่อก่อนนี้มันโอ้ย นาแปลงเล็กๆดินขาว ดินแข็ง ทำอะไรนี่ตรงนี้ก็แค่ขนฟางใส่เกี่ยวข้าวเสร็จไถกบตอฟาง นี่อยากย้ำอยากย้ำ เราไม่เผาปุ๋ยทิ้ง เกษตรกรนะถ้าพึ่งพาตัวเองได้ ไม่ทำลายอินทรีย์วัตถุของตัวเองที่มีไม่เผาปุ๋ยทิ้งเนี่ย จริงๆแล้วชีวิตเกษตรกรเนี่ย มันเป็นชีวิตที่มีความสุขนะ ความสุขตามอัตภาพไง เราอยากมีความสุขแบบคนมีเงินหมื่นล้านร้อยล้านเหรอ สิบล้านยี่สิบล้านเหรอ อาตมาก็ไม่รู้นะความสุขที่เขากำหนดกัน คือความสุข ที่ต้องได้ใช้เงินทองที่มี นะแต่ว่าความสุขอย่างเราคนไม่มี คนไม่มีเงิน แต่เรามีความสุขอยู่บรรยากาศอย่างนี้ แต่ว่าคนมีเงินก็ใช่จะเป็นอย่างนั้นทั้งหมดนะคนมีเงินก็อยากมีความสุขอย่างนี้เหมือนกันนะ มีมีเหมือนกันมีเหมือนกันคนที่เข้าใจชีวิต ก็อยากมีความสุขอย่างนี้เหมือนกันเนี่ยก็ มีเงินนะแต่ทำนาเนี่ย แม้อาตมาอยากชวนนะ คนมีเงินไม่ถึงร้อยล้านเนี่ยหรือมีร้อยล้านก็แล้วแต่ นะมีเงินเนี่ยก็ทำนาอย่างนี้แหละ ยิ่งมีเงินเลยมีทุนใช่ไหม มันบันดาลเอาได้เลยนะ บันดาลเอาได้เลย นะเดี๋ยวนี้ก็โคกหนองนาโมเดลอะไรกันก็ว่าไป อันนี้ก็ไม่มีโคกหนองนาโคกอะไรแล้วก็มีสระน้ำขนาดใหญ่อยู่ตรงนั้น นะน้ำน้ำฝนตกเนี่ยนะ ถ้ามีสระน้ำขนาดใหญ่อยู่เนี่ย น้ำมันก็ไม่ลดเร็ว เรียกว่าเรามีธนาคารน้ำคำว่าธนาคารน้ำคือ เมื่อก่อนนี้ก็ ไม่ไม่เชื่อ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยหลายแห่งเนี่ยธนาคารน้ำเนี่ย น้ำที่ฝนตกลงมาเนี่ยเราเจาะให้น้ำมันลงไปอยู่ใต้ดิน น้ำใต้ดินยิ่งมีปริมาณมากเนี่ย พอฝนตกมานิดหน่อยน้ำก็ เต็มทุ่งแล้วเพราะว่าน้ำใต้ดินมันขึ้นมาพอดี มันสุดยอดมากนะธรรมชาติ แล้วก็อย่างนี้โยมเนี่ยฟังเสียงเขียดร้องเถอะ อาตมาก็เป็นนักบวชนะ แต่อาตมานี่ก็ มันอาจจะเป็นอะไรนะ เป็น ชาวนาเนาะ นี่เสียงเดินลุยน้ำมันเป็นชาวนานี่เดินมาให้เขียดนะนี่ หายไปไหนหมดแล้วล่ะไอ้หนู พอหลวงพ่อเดินลงมาก็เลิกร้องเลย นะ อ้าว เงียบกันหมดแล้วเอาเอา โอ้หนูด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 ู ร้องกันโอ้โห คือ คืออยากเห็นธรรมชาติเนี่ยมันต้องนานาธรรมชาติ อยากเห็นธรรมชาติแบบโบราณเนี่ยนะ เอ่อ ผักโหบเหบ มีผู้ใดรู้จักผักโหบเหบป่ะ ดำนาเสร็จแล้วมันจะเกิดผักในน้ำหลายๆชนิด ผักโหบเหบ เทา อันนี้ต้องเกิดที่ที่เป็นธรรมชาติมากที่สุดนะ ถ้าไม่เป็นธรรมชาติมันไม่เกิดหรอก เพราะ ทำไมมันไม่เกิด พืชผักเหล่านี้เนี่ยผัก ผักโหบเหบผักอะไรที่ว่านะเนาะ คนโบราณนี่จะรู้ ก็เอามากิน กับซุปมะเขือ อาหารแบบ ลาวๆ อาหารแบบลาวๆนะ อาตมาก็อยากชวนนะชวนชวนชวนญาติโยมเนี่ยดู คือ ไม่รู้นะ เอ่อเราก็ เป็นคน ชนบท บ้านนอกเนาะ เอ่อไม่เคยใช้ชีวิตในเมือง แต่ว่าก็คุยกับคนใช้ชีวิตในเมืองหลายคน ที่เข้าใจชีวิตเขาก็ไม่อยากอยู่ในเมืองนะ ก็อยากมีชีวิตอยู่เนี่ย เดินลุยน้ำเหมือนท่านสุภัทโทไม่ได้กลัวว่า สารเคมีอะไรจะมาเข้า ในเท้าในตีนดอก <laughs> ทำไม เอ้า ก็นี่มันนาปลอดภัย ไม่เคยเอาสารเคมีใส่มาแล้ว สามสิบสี่สิบ ปีแล้ว ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีเม็ดหนึ่งก็ยังไม่ให้มันลงมาเลย เอ้า เขียด เลิกร้องเพลงแล้ว หายเงียบกันหมดเลยทีนี้ โอ๊ยโอ๊ยมดกัด มดแดงกัด <laughs> อะไรจะเดินขึ้นยังไงล่ะเนี่ย คันนา นะ โอ้ เดินมาเขียดจะนากำลังร้องเพลงเงียบหมดเลย มันได้ยินเสียงเราเดินลุยน้ำมา ก็ ก็ อันนั้นนะลองแล้ว ฟังฟัง เอ่อ อีกไม่กี่วันเราก็จะถอนกล้านะ คือกล้าเนี่ย จริงๆแล้วนี่ ยี่สิบวัน ยี่สิบวันถอนกล้าได้ ถ้าเราถอนกล้า สิบห้าถึงยี่สิบ วันนี่ต้นมันยังเล็กๆอยู่ แต่เชื่อไหมว่า ถ้ากล้า สิบห้า วัน ยี่สิบ วัน ถ้าเราถอนขึ้นมาดำนี่นะ เรียกว่าดำนากล้าต้นเดียว กล้าต้นเดียวนะ นะ เอ้า ท่านสุภัทโทเมื่อก่อนนี่ก็เป็นชาวนานี่ โอ้ ดำนาใส่เข้าไปสี่ต้นห้าต้น มันก็ไม่แตกกอ แต่ว่าถ้า สิบห้า วัน ยี่สิบ วัน ไม่เกิน ยี่สิบห้า วันนี่เรามาถอนกล้าเนี่ย แล้วเอาไปดำนาเนี่ย ข้าวจะแตกกอดีมาก แตกกอดีมากจริงๆ เพราะนั้นเราจึงมีหลักสูตรว่า ดำนาด้วยกล้าต้นเดียว นะ ดำนาด้วยกล้าต้นเดียว นะ ก็เป็นหลักสูตรชาวนาที่ประหยัด เมล็ด พันธุ์ข้าวมากนะ ประหยัดเมล็ดพันธุ์ข้าวมากทีเดียว อันนี้ก็ชวนชาวนาอาตมาก็ ฉันข้าวเนาะ อาตมาว่าอาตมาพอมี ความรู้เรื่องอย่างนี้นะจากการ อยู่กับผู้ที่เขาเคลื่อนไหวเรื่องเกษตรอินทรีย์ นะ แล้วที่วัดก็ทำเองด้วย ก็อยากเอามาเผื่อแผ่นะ เพราะอาตมาเห็นว่า คำสอนพระพุทธเจ้านี่เรื่องอาชีพเนี่ย สัมมาอาชีวะเนาะชาวนาเนี่ยผู้ผลิตอาหารเลี้ยงคนนะ มันเป็นอาชีพที่ดีมากนะ ผลิตข้าวอ่ะ ให้คนกิน ผลิตอาหารเนี่ยนะแล้วเป็นอาหารที่ ไม่เป็นบาป เราไม่ได้เลี้ยงปลาขายเลี้ยงไก่ขายนะ เราทำนา นะทำนาแล้วก็ได้ข้าว มากินมาให้ทานเนี่ย นะแล้วก็ มันก็สะสมว่าเอ๊ะอะไรที่มันเราทำแล้วมันดีอ่ะ เพราะเราไม่ได้ซีเรียสใช่ไหม ต่อให้เราไม่ได้ทำนาอย่างนี้เราก็มีข้าวฉันอยู่ตลอด <laughs> นี่เป็นพระก็คุย ก็จริงๆนะก็ ก็แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าญาติโยมอ่ะ มีแปลงนา ที่บ้านนะที่บ้านของโยมพ่อเนี่ย มีลูกหลานทำนาอยู่มีหลานมีหลานไม่มีลูกหรอก มีแต่หลาน หลานชายสองคน ทำนาคนหนึ่งก็ทำสิบกว่าไร่ ประมาณนั้นแหละส่วนอีกคนหนึ่งก็ทำสี่ห้าไร่ ไอ้ไอ้คนที่ทำสี่ห้าไร่เนี่ย ปีนี้ ก็เลยบอกว่าหนูก็ตกกล้าแล้วก็ดำเอา นะดำเอา ก็ดำสัก เนี่ย นี่เห็นว่าจะถอนกล้าแล้วเนี่ย แล้วก็ ดำด้วยกล้า ข้าวต้นเดียวนี่มันจะแตกกอ แล้วเอาปุ๋ยอินทรีย์ใส่เข้าไป นะ ดำเอาก็พอได้กินอ่ะได้กินอยู่แล้วล่ะ ภาษาลาวว่า มีเข่าอยู่เหล่านั่งเว้าก็คือเป็นคำคล้องจองนะคือมีข้าวอยู่ในยุ้งในฉางเนี่ย นั่งพูดนั่งคุยยังไงก็ได้อะ <laughs> ใช่ไหมเอาจริงๆเราดูวิกฤตอาหาร ที่ฝรั่งที่อังกฤษสิ ไม่มีอาหารมันโหคนมันจลาจลได้ง่ายๆนะ ไม่มีอาหารนะ นะ อ่าเนี่ยเดี๋ยวให้ดูทางนี้หน่อยนะดูแปลง อยู่ในทุ่งนาเนี่ยกระท่อมนานะ เมื่อก่อนนี่ก็มานอนเรื่อยเอาเต็นท์มากางนอนโอ้ยลม ลมทุ่งนาหวานเหลือเกินโยมเอ๋ย หวานมากเลยตอนเย็นๆเนี่ย อากาศ ลมยิ่งหวานมากโอ้โหชีวิต คือมีความรู้สึกอันนี้ ใครจะคิดยังไงไม่รู้นะมีความรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมัน มันใช้ไม่ยากเลยอะถ้าเราเข้าใจธรรมะนะ จริงๆถ้าเราเข้าใจธรรมะเนี่ยมัน